เออเสมอ
เออ
สวยที่สุดในหมู่บ้านแล้ว
ตาต่ำจังวะ มึงตาต่ำจังวะ
ฮะ
แหม
มึงมาด้วยกันปะเนี่ย
ไอ
อย่างนี้นะกูไม่ได้เป็นตัวมึงนะเนี่ย
เฮ้ยวันนี้ไอ้นี่วันนี้เขาตรงตัวนี้เรื่องกูต้องชอบเขา
อ๋อต้องชอบเขา
นี่เธอ
ว่ายังไง
เข้าเรื่องเลย ฉันน่ะเธอก็รู้อยู่ว่าฉันน่ะแอบรักเธอมาตั้งนานแล้ว
ก็ใช่ไงก็ฉันรู้แต่ว่าฉันไม่ได้ชอบเธอ
อ้าวเธอไม่ได้ชอบเธอไม่ไม่ใจอ่อนเลยกับฉันก็หน่อยเหรอ
ก็ ไม่อ่ะ
ไม่อะนี่มึงพูดเหมือนพูดเหมือนมึงท่องมานี่เธอรู้หรือเปล่าเนี่ยวันก่อนเนี่ยฉันไปเดินตลาดอ่ะฉันซื้อกิฟต์มาให้เธอเนี่ยตั้งสามสิบสองโหลนี่ยังไม่ติดเลยเนี่ยไม่ติดสักตัวเลย
มึงจะบ้าแล้วไงที่ผายหัวกูมีแค่นี้ซื้อมาตั้งสามสิบสองโหลกูเอาไปติดหางหมาหมดแล้ว
เฮ้ย มันทำลายจิตใจฉันมากเลยนะเนี่ย เฮ้ย คนขายอะไรที่นี่กูน่ารำคาญว่ะเดินเดินคุยกับลิเกทั้งคืนเลย
น่ารัก
นี่เธอ
ทำไม
วันเนี้ยฉันน่ะก็ซื้อของมาให้เธออีกนะรู้เปล่า
จริงเหรอ
จริงๆไอ้วันก่อนที่เธอบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวฉันน่ะจะไปทำงานแล้วถ้าเกิดเธอไปทำงานเนี่ยเธอก็ต้องเจอแดดเจอลม
ใช่
เธอเนี่ยต้องมีครีมไว้ทาหน้านะรู้เปล่า
จริงเหรอซื้อครีมมาฝากเหรอ
ซื้อครีมมาฝากด้วยเอามาเอามานี่ฉันเอามาฉันซื้อมาให้จากตลาดเลย
โอ้โหไหนล่ะ
ซื้ออะไรมาวะ
เอาซื้อครีมให้ผู้หญิงกลัวคนใจปั้มเว้ย นี่เธอ
หา
ลองหยิบมาดูก่อน นี่ฉันไปถามคนในตลาดนะเขาบอกว่าครีมยี่ห้อนี้ดีที่สุดเลย เออครีม
โอ้โห นี่มึงจะบ้าหรือยังไงฮะ
เนี่ย เนี่ยเธอเนี่ยครีมทาหน้านะแม่ค้าบอกว่าใช้ดีนะอันเนี้ย
เอาไปใช้เองเถอะที่ผาย
เนี่ยพอพอซื้อมาก็แถมสักไรมาให้ด้วย
มึงจะบ้าเหรอไม่ใช่ครีมแบบนี้ครีมทาหน้าน่ะ
เอาครีมทาหน้าเหรอ
อันนี้มันครีมซากุไร
หน้าเธอไม่น่าใช้ครีมทาหน้าเลยน่าใช้กาวดักหนูทา นี่ฉันเนี่ยล้อเล่นจริงๆเนี่ยฉันเนี่ยซื้อมาหลายอย่างนะ
ซื้ออะไรอีก
วันก่อนเนี่ยเธอบอกว่าเธอเนี่ยขนขึ้นเยอะเลยไม่ใช่เหรอ
ใช่
วันนี้ฉันซื้อมีดโกนมาให้ด้วย
ซื้อไม่โกนมาให้ด้วย
เออฉันซื้อมีดโกนมาให้ด้วยเอาไปเอาไปใช้นะมีดโกน
โอ้โห เดี๋ยวไอ้โม
แต่ละอย่าง
นี่ไม่ไม่โกนนะเอาไปถากหญ้าได้เลยนะ
เอาหรือเธอจะใช้ถังยางก็ได้นะ
ไม่เอา
อ้าวเธอไม่ใช้เหรอ
ไม่เอาเอาไปใช้เองเลย
เนี่ยมีดโกนของชัย
แต่ละอย่างเนี่ยนะมึงซื้อมาเนี่ย
มีดโกนของชัยชนะเอาเข้ามาที่หมายลืม นี่สรุปเธอไม่เอาอะไรเลย
ไม่เอาเอาไปใช้เองเลย
ไม่ใจอ่อนบ้างเหรอ
ไม่
ฉันรักเธอมาตั้งนานแล้วนะเนี่ย
ไม่ฉันสวยฉันยืดฉันหยิ่ง
ถึงถึงเธอจะหน้าตาเหมือนปลาหมอชนเขื่อนฉันก็รักเธอนะเนี่ย
แน่ ฉันออกจะสวย
สวยเหรอ
ในหมู่บ้านนี้ฉันสวยที่สุดแล้ว
แต่แม่ฉันเนี่ยก่อนจะแม่ฉันจะตายเนี่ยเขาเคยบอกไว้ไอ้หนูถ้าเกิดหาเมียนะดูนะไอ้ที่ไอ้ที่ไฝถ้ามันขึ้นตรงปากอย่าไปเอาทำเมียนะมันขึ้นเป็นเบลเลอร์เลยนะ
ทำไม เขาเรียกว่าไฝเสน่ห์
ไฝตะเน่หรือไฝตะ
เออกูด่าใครไม่เป็น
ด่าไม่เป็นเลย
ด่าไม่เป็นเลย
กูเห็นเกี้ยวเกี้ยวเกี้ยวอยู่
<laughs>
นี่วันนี้เธอไม่รับรักฉันเหรอ
อะไร ไม่
อ้าวไอ้สัตว์ถือจะทำเหี้ยอะไรก็ถือ
รำคาญแท้เลยมึงอ่ะ
ถ้าวันนี้เธอไม่รับรักฉันน่ะ
ตื้อจังเลยกูรำคาญแล้ว
ตื้อที่ในหมู่บ้านมีเธอคนเดียวที่สวยที่สุด วันนี้ถ้าเธอไม่รับรักฉันน่ะฉันก็จะปั้มเธอนะ
ไม่ต้องช่วย
ถ้าไม่รักแล้วจะปั๊ม
เฮ้ย
ไม่กลัวนมช้ำก็ตามใจ ลากเข้าป่า
ไอ้ก็ไม่
ดึงขาไว้ ใส่ศอกออก
ช่วยด้วย
เอาแล้ว มึงชอบของแปลกกันแล้วมึง
เอาแล้วครับหมายจะปลุกปั้มนะ โอ้โห ไอ้ติ้วแรงมันเยอะนะครับ เอาฉากนี้เลยฉากนี้เลย
เอาฉากได้เลย
เออ
จะวิ่งนานทำไม วิ่งนานไม่ได้เดี๋ยวแป้งอีนี่ลอก
เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ
มึงเป็นผู้หญิงที่ไหนเนี่ยกล้ามใหญ่กว่ากูอยู่เฉยๆเลย
ฉากนี้เป็นฉากเสี่ยงตายนะครับโอ้โห
นี่ซื้อมงกุฎที่ไหนเนี่ยเหมือนซุ้มวัดเลย
ไม่เสี่ยงตาย ไม่เสี่ยงตายแล้วเสียง
เฮ้ย
นางเอก
เฮ้ย
ไม่เสี่ยงตาย
ได้มาเหรอ
ไอ้เหมอไอ้เหมอกูลืมบอกไป
แล้วเสียงสาหัส
ว่ายังไง
ไอ้ติ้วมันซาดิส
ชิบหาย มึงแรงเยอะแฮะล่ะ
แมนเด้อที่อุ้ยเธอต้องเห็นจักรแล้เธอฉันอยากกินหนังไก่ทอดเลย อยู่เฉยๆเลยเฮ้ยไหนๆก็มากูแล้ว
อะไรวะ
ร้อน
วันนี้ไม่ได้แล้ว
เออ
อะไรของมึงเนี่ย
เริ่มถอดชีชินแล้ว
ต้องปั๊มดีๆนะถ้าเกิดหัวหลุดนี่เป็นหลวงพ่อเลยนะคนนี้ อยู่เฉย
ว้าว
เบาทำไมล่ะแม่มันยกลำโพงพุบพับพุบพับเลยอีเนี่ยอยู่เฉยๆเลย
หัวก็จะหลุดอยู่แล้ว
หัวไม่หลุดอย่าหลุดนะหลุดเป็นกระสือนะมึงอะ นอนเฉยๆเลย วันนี้แหละ
โอ้ย
เฮ้ย
อะไรเนี่ย
ร้อน
เมื่อวานดูไอ้ต้าแก้ผ้าไปแล้ววันนี้หนูกลับมาแก้ผ้าให้ดูใหม่แล้วนะ
ร้อน
เฮ้ยแต่ว่าวันกูไม่เหลืออะไรเลยนะ
กูเหลือให้กูเหลือเถอะ
เอาแล้วครับ
เฮ้ย
ฉากนี้นะครับ
เฮ้ย
ปกติไอ้ติ้วนี่มันเลือกเลือกคนเล่นนะครับวันนี้มัน
มึงไป
เต็มใจเล่นนะครับ
มึงไปหาหนังสือพิมพ์มาสักฉบับสิ
เอามาทำไม
ทำไม
เอามาปิดหน้ามัน
แหม
นี่วันนี้ยังไงเธอก็ไม่รอดเธอจะต้องเป็นเมียฉัน
เอ้ย
แล้ว
โอ้มันนอก
เฮ้ย
ตัดสินใจถอดกางเกงอีกตัวหนึ่งครับ
แมว โอ้โห
เดี๋ยว เฮ้ย
อัดคลิป
นี่
ขยัน
ซะด้วย
ทีกูจะได้เห็นไหม
เออคนภาคก็ขยันยุไอ้ยี่นี่ก็ขยันถ่าย จะถ่ายทำไม
มึงจะเอาไปลงอะไรเนี่ย
ลงนิตยสารของแปลก นี่เธอ
เอาไหม
OnlyFans
วันนี้เธอไม่รอดอยู่แล้ว ฉันเนี่ยยังคิดสภาพไม่ออกเลยว่าถ้าฉันได้กับเธอ ลูกจะออกมารูปร่างเป็นยังไง แต่ฉันลองคิดดูนะ
กูว่ามันคงจะคล้ายๆปลาปลาดุกกับหมอชน
เออ ผู้หญิงส้นตีนและนมไม่มีเลย อืม อย่าเอาไม้มากระแทกมั่วนะเดี๋ยวไม้บุบแล้วบอกก่อน ถ้าเกิด เอาไงดีวะ เอาเลยนะปั๊มเลย
เฮ้ย
ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย
เสียงใครวะ
เสียงเหมือนน้องสาวเลย
เฮ้ยไม่ใช่หรอก
ไม่ใช่ป่ะ
ไม่ใช่หรอกหูแว่ว
มึงแววกูฟังดิ
หูแว่ว
ไม่ใช่ใช่ไหมเออไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่หรอก
เฮ้ยหรือว่าจะใช่วะ
เฮ้ย
หลบ
มึงฟังดิ
ไม่ใช่หรอก
เฮ้ยเสียงน้องกูกูจำได้นะ
ไม่ใช่หรอกมึงมึงปั๊มเลย
ปั๊มเลยเหรอหรือมึงจะเอามั่ง
ปั๊มเลย เฮ้ยไม่เอาเลยกูเกรงใจ
เอาแล้ววะ
อ๋อช่วยด้วยพี่โพ พี่โพช่วยฉันด้วย
เสียงไอ้พึ่งน้องกู
เฮ้ยอีพึ่งนี่หว่า
เออ
เออ
เดี๋ยว
เอาละครับ
เดี๋ยวมึงจะไปไหน
กูยังกูยังเออ
เดี๋ยว
เหมือนกูจะไม่ว่างเลย
อีอีเหมออีเหมอมีอารมณ์นะครับ
มึงจะไปไหน
กูจะไปช่วยน้องกูแป๊บหนึ่ง
ไม่ต้องไปช่วยหรอก
ทำไมล่ะน้องกูมันไม่รู้มันเป็นอะไรมันร้องเรียกช่วยอยู่เนี่ย
ไม่ต้องไปช่วยหรอก
มึงเป็นอะไรของมึงเนี่ย
กูเริ่มมีอารมณ์แล้วไม่ต้องไป เร็ว
อิบหายแล้วมึงมีอารมณ์เหรอ
เออ
แล้วถ้าเกิดกูขัดขืนกูจะสู้มึงได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวมึงดึงดีๆ
มึงไม่ต้องไป
ที่ผายมือเหนียวมันตุ๊กแกเลย เอาไง
มึงจะไปไหน
เดี๋ยวกูมาได้ไหมล่ะ
ไม่ต้อง
มึงนอนรอตรงนี้แหละ
เออน้องมึงรอได้
ฮะ
น้องมึงรอได้
ที่ผายน้องกูรอไม่ได้มันก็เป็นผัวเมียคนอื่นเขาว่าสิ
รอได้
มึงเชื่อ
แต่กูรอไม่ได้แล้ว
รอไม่ได้ได้ไงมึงนอนรอกูก่อนแป๊บนึง
ไม่ได้
เอาไงดีวะงั้นเอางี้มึงลุกขึ้นก่อน
กางเกงยุ่ยหมดแล้วเนี่ย
ลุกขึ้นแล้วถอดเสื้อผ้าเลยเอามึงหันหลังเดี๋ยวกูบังให้มึงถอดเสื้อผ้าเลย
มึงจะบ้าเหรอ
ถอดได้
ถอดตรงนี้เลยเหรอ
เออ
หลบ
เฮ้ย
มึงใครวะ
มึงจะรู้หรือเปล่า
ไม่รู้
ว่าคนที่มึงกำลังไล่ปั้ม นั่นคือน้องสาวกูเอง
แล้วไง
อ้าวถ้ามึงไล่ปั้มน้องสาวมึงมึงกำลังชะตาชีวิตขาด
ใครเห็นไอ้โพไหม เห็นไอ้โพไหม ไอ้ชิบหายหนีกูมาได้อย่าให้กูเจอก่อนนะมึงนะ
โอ้ไปแล้วไปแล้ว
กูบ้านนอกทำเนียน
ไหนอะ
ไปแล้ว
แล้วไอ้โจรนั้นยังอยู่เปล่า
อยู่แล้วมั้ง
เฮ้ย เฮ้ยมึงไม่มีความเกรงขามกูเลยเหรอ
ทำไมอะวะ
กูเป็นพี่สาวกับกูเป็นน้องสาวกู
ได้ไงกูชอบน้องมึงกูไม่ได้ชอบมึงกันหน่อย
มึงไม่ได้ชอบกูแต่มึงจะไล่ปั้มน้อง
อ้าว
ถ้าวันนี้มึงอยากจะมีเรื่องเดี๋ยวมึงเจอกับกู
ได้หมดเลยคนอย่างมึงอ่ะ
ไหนยืมมีหน่อย
อ้าวแล้วไม่เองมึงอ่ะ
มา
นี่นี่
ไอ้โพมันไปไหนวะไอ้หน้ามึงเห็นไอ้โพไหม ไม่เห็นเหรอ จะให้กูเจอนะมึง
ตาฝาดครับผม มองไม่เห็นครับ
มาดิ
เอออุ้ย
ไปยัง
ไอ้มึงเป็นอะไรของมึงเนี่ย
สัตว์ ขยันออกด้วย
กลัวไงกลัวกูหรือไง
กูกลัวมึงที่ไหนอะ ถ้าเกิดมึงอยากได้ร้องข้ามตัวกูไปก่อน
เข้ามา หลบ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  หลบ
เหี้ย
หลบหลบ
ขยันออกจริงๆเลยไม่ต้องออกแล้ว เออกูจะสู้กับมันแป๊บนึง เวลานั่นน่ะไม่ยอมเวลา
สภาพไม่น่าวิ่งไหว
มา
มึงแพ้
กูเหรอเออ
มึงเลือกได้ไปเดี๋ยวมีคนมาช่วย
เออทำความเข้าใจกันก่อน
เอาได้ไปก่อน
มึงแพ้ก่อนโอเค
เออคนเลือกมันไม่บอกเลือก
เออ
เคยวิ่งสี่คูณร้อยไหม จะได้วิ่ง พร้อมยัง
โอ้ยเนี่ย จะวิ่งก็วิ่งโอ้โหกูอยู่นั่นเอง
อาชีพหายกูต้องไปกับน้องกู
เออเออไปแล้ว ไป ไปไม่ห่วงน้องเลย